รอมาห้าสิบนาที ไข่เยิ้มเยิ้ม
อร่อยอ่ะ อร่อยสุดลองชิมดู ไม่ใช่แค่หมูกรอบนะ อาหารอื่นๆเขาก็อร่อยมากจริง
อันนี้เหรอ
อืม สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าสามย่านมิตรทาวน์นะคะ เราจะพาเด็กๆมากินอะไรคะลูก
ร้านตอกหมูกรอบ
ของโปรด ใช่ของโปรดของน้องโยดาแล้วน้องยาดาด้วยหรือเปล่านะ ใช่ไหม
อือฮึ
ที่ชื่อว่าร้านตอกหมูกรอบนะคะ เขาบอกว่าที่นี่หมูกรอบอร่อยมากค่ะ แล้วก็ทอดใหม่ทุกวันนะคะ วันนี้เลยจะพาเด็กๆมาลองกันไปค่ะ
หิวแล้วหิวแล้วไป
ร้านก็อยู่
ถึงแล้ว
เร็ว
ใกล้ๆเองสามย่านมิตรทาวน์นี่แหละ
อ่ะใช่ค่ะ ร้านจะอยู่ใกล้ๆกับสามย่านมิตรทาวน์เลย
เดินไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
อืม ลมแรงมาก <laughs> ว่าแล้ว ค่ะใกล้ถึงแล้วถึงแล้วดีกว่าไม่ใกล้ถึงแล้วนะคะ เราไปที่ร้านกันเลย
เราจะอ่านลายมาออกเหรอ
อ่านออกสิคะลายมือสวยขนาดนี้ลูก
คิดว่าลายเซ็น
ลายมืออาจจะสวย
เรามาสั่งอะไรบ้างเนี่ย
ก็มีหมูกรอบผัดซอสสุกี้ไข่ดาว แล้วก็ข้าวผัดรถไฟบวกไข่ดาว แล้วก็ข้าวหมูกรอบผัดผงกะหรี่ อันนี้ที่เรากินกันสามจานนะคะ ที่กินกันสามจานเนี่ย ก็เพราะว่าลดความอ้วนอยู่ <laughs> ลดความอ้วนอยู่ โอเค แล้วก็อีกสองกล่องนะคะ ของอากงอาม่า นี่ค่ะ สั่งกลับบ้าน เอาเร็วๆเดี๋ยวไม่มีหมูกรอบ <laughs> เดี๋ยวหมด ที่นี่นะคะ ถ้าเรามาช้านะคะ หมูกรอบจะหมดเร็วมาก ตอนนี้เราอยู่ อยู่ที่นี่นะคะ เวลา สิบเอ็ดโมงนะคะ บางทีเขาบอกว่าเที่ยงก็หมดแล้วค่ะ เราก็เลยต้องรีบมากินที่นี่ใช่ไหมคะโยดา
แล้วคนนี้มาร้านหมูกรอบทำไมไม่กินหมูกรอบ
<laughs> ยายแก่แล้วฟันไม่ค่อยดี จริงๆนะคะที่นี่มีเมนูเยอะมากๆนะคะ ก็เป็นอาหารตามสั่งมันจะมีข้าวผัดผัดกะเพรา มีผัดข้าวผัดมันกุ้ง แล้วก็มีหลายอย่างมากๆนะคะ ก็คือเป็นร้าน อาหารตามสั่งเนาะยาดาเนาะแต่ขึ้นชื่อที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของหมูกรอบที่เขาบอกว่ากรอบและอร่อยมากๆ วันนี้เราก็เลยตามมาลองกันค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้ว ก็นานพอสมควรค่ะทุกคน <laughs> แต่ถ้าเราอยากกินเราก็ต้องรอค่ะ แต่วันนี้โชคยังเข้าข้างเราที่หมูกรอบยังไม่หมดนะคะ
มาสิ้นสุดการรอคอย
มาแล้ว น่ากินมากๆเลย
นี่อะไร
น่าจะเป็นสุกี้
กรอบกับซอสสุกี้
ใช่ค่ะของน้องโยดา
รอมาห้าสิบนาที และหนูหิวมากหนูกินเลยได้ไหม อยากกินแล้วอ่ะ
โอ
โอ้ยไข่เยิ้มเยิ้ม
ฟิน หิวแล้วน้องหิวแล้ว
อืม อร่อยอ่ะ แบบ กรอบๆเลย
น้องยาดามาแล้วกินมากกินมากเร็วๆเราต้องไม่
ร้อน แล้วสั่งหน่อย
โอเค น่ากินมาก โอ้ยอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะข้าวผัดรถไฟใช่ไหม น่ากิน
อันนี้เพิ่มไข่ดาว เพิ่มไข่ดาวเข้าไปด้วย
เพิ่มไข่ดาวด้วยอ่ะ อ้ำเลยร้อนนะลูกระวังนะ อืม
อร่อยเนี่ยข้าวผัดรถไฟอ่ะมันเหมือน ข้าวผัดซีอิ๊วอ่ะแต่มันเป็นข้าวเหมือนผัดซีอิ๊วเลยรสชาติเหมือนเลย
จะเปลี่ยนจากเปลี่ยนจากก๋วยเตี๋ยวเป็นข้าวใช่ไหม
อร่อย ใช่ อร่อยมาก very very good
อุ้ยป๊าป๊าเยอะมากอ่ะ ป๊าป๊ากินข้าวหมดปะเนี่ยแบ่งกันมาไหม อันนี้ค่ะเออเขาเรียกหมูกรอบผัดผงกะหรี่ ราดข้าวอืม ดูน่ากินมากอ่ะกินเลยกินเลย ถึงมันจะไม่มีผักนะคะแต่มัน ดูน่ากินมาก บอกกับโยดาล่ะดูออก
ยังไม่กิน ยังไม่กิน ยังไม่กิน
อืม อืม อร่อยมาก อืมเวลากินได้นะลูกไม่เผ็ดลองชิมดูว่า อืมอร่อยมากเลย
เป็นยังไง
อร่อยสุดลองชิมดู อันนี้นะคะเป็นเมนูต้มยำไก่ค่ะ น่ากินมากๆนะคะ เมื่อกี้เห็นว่ามีคนกินแล้วแบบเออน่ากินมากเลยเลยสั่งมาเพิ่ม เดี๋ยวรอข้าวก่อน แล้วชิมก่อน
อร่อย
ร้อนมากอ่ะ อุ้ย ขอโทษ เด็กทานได้น้องเวลาน้องน้องจะลองชิม เวลากินได้นะลูกไม่เผ็ดนะคะ สีเหมือนเผ็ดแต่ไม่เผ็ด
น้ำด้วยนะ
ขอบคุณนะคะ
แต่ร้อนมากเลย
ร้อนใช่มันร้อนลูกอ่ะ อืม ใครนะคะที่เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นแฟนของหมูกรอบนะคะแนะนำมาที่นี่นะคะ คือ ไม่ใช่แค่หมูกรอบนะอาหารอื่นๆเขาก็อร่อยมากจริง
อันนี้อร่อย
อืม อืม พอแล้ว ค่ะสำหรับวันนี้นะคะภารกิจมากินข้าวตอกหมูกรอบนะคะเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ซื้อฝากอากงอาม่าด้วย ค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์
กดแชร์กด subscribe
ให้พวกเราด้วยนะคะแล้วฝากติดตามคลิปก่อนก่อนหน้านี้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
กิ้ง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 
กิ้ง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 ค่ะวันนี้ขอลาไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
See you again next time. Goodbye.
Goodbye.